สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ไฟสูง
วันนี้นะคะต้อมอยู่ที่สนามทดลองขับนะคะ
ถูกต้องเพื่อ
ก็เลยเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าจับตามองนั่นก็คือ
ความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะคะเนื่องจากบางทีเราก็ต้องเดินทางนะคะไปในเส้นทาง
มืดๆนะฮะ
รุ่นรองท็อปนั่นก็คือเจ้า Elegance ของเรานั่นเองนะคะ
มืดๆไม่มีแสงไฟเนาะเราก็จะไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวต้องเปิดไฟสูงนะคะปิดไฟสูงเราแค่ใช้ระบบอันนี้นะคะ
เป็นราคาที่น่ารักมากๆนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวต้อมจะพาไปดู
ตัวรถ Isuzu Mu X ของเราเนี่ยก็จะติดป้ายไว้เลยว่าเมื่อใดก็ตามที่รถด้านหน้านะคะ
ว่าเจ้า Elegance เนี่ยเป็นหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดูสีขาวเนาะสีขาวมุกที่ทุกคนฮือฮาบอกว่าสวย
หรือว่ามีรถสวนมาหรือว่าไปในเส้นทางที่สว่างแล้ว
สวยมากๆเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูนะคะคือรถจอดอยู่ด้าน
ไฟมันก็จะ ปรับให้อัตโนมัติ
ถูกต้อง
หลังแล้วนะคะ
นะคะที่จะปิดไฟสูงเลย
เดี๋ยวพาไปดูคร่าวๆก่อนนะว่าเจ้า Elegance ของเราหน้าตาเป็นยังไง
ใช่แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีเงื่อนไขนิดนึงว่า
ออปชั่นมีอะไรบ้างนะคะ
ระบบนี้นะครับจะทำงานที่มีรถมีความเร็วมากกว่า1
ขออนุญาตกลับกล้องนี่เนาะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอาละค่ะ
นะครับถ้าต่ำกว่านั้นตัวระบบก็จะดับลงไปนะครับ
นี่ก็คือ Isuzu Mu X นะคะ
ค่ะ
โอเคต่อไปนะครับ
1.9 Auto Elegance ของเรานั่นเองนั่นก็คือรองท็อปนะคะเดี๋ยวต้อมจะพาไปดูล้อก่อนเลย
ที่ผมพูดไปนี่คือเป็นระบบที่เกิดจากการทำงานของกล้องหน้าคู่
กล้องหน้าคู่
ล้อของเราจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ
นะครับกล้องหน้าเป็นตัว detect ว่าพังไม่พังนะครับ
ขอบ 18 เนาะ อ่ะ
ค่ะ
อีกระบบหนึ่งก็คือ
อันนี้ลายล้อก็สวยพอสมควรนะคะ
ระบบ นี่ เดี๋ยวนะฮะเปิด
อย่างที่
แต่ก่อนจะ
ให้ดู
บอกเนาะว่าล้อแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันแต่สำหรับเจ้า
ไประบบต่อไป ถามก่อนได้ไหมคะเผื่อบางท่านสงสัยว่า
Elegance เนี่ยล้อจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมันคล้ายๆใบพัดเนาะ
กล้องหน้าคู่เนี่ยมันดียังไงมันดีปกติมันจะเป็นอันอื่นเขาจะเรียกว่าโมโนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วกล้องหน้าคู่เนี่ยมันดีกว่ากล้อง
เดี๋ยวพาไปดู ด้านหน้าก่อนนะคะ
ปกติของแบรนด์อื่นๆยังไงอะคะพี่ท็อป
เดี๋ยวต้อมจะพา
ก็แบบก็เหมือนคน ตาเดียวกับตา
ไปดูรอบคันก่อน
สองตา
มีตาหนึ่งข้างกับตาสองข้าง
นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปดู
ใช่
ไหนเดี๋ยวขอลองปิดถ้าบางคนไม่ทราบให้เอาลองเอามือเอาปิดตาดู
ภายใน ด้านหน้าเนี่ย อ่ะ อันนี้คือ
ถูกครับ
ใช่ไหมคะ
ไฟหน้าของเรานะคะ
ใช่เป็นไงฮะ
เหมือนมองข้างเดียวเลยอะ
โอ้โหฮะมอง
Elegance ของเราก็จะมีเซ็นเซอร์ให้เหมือนกันนะคะ
ตาย
ด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้านะคะ
ปิดตามองอีกข้าง
พยายาม
อันนี้
วะ
ใช่
คือกระจังหน้าค่ะ
มองไม่เห็นพี่ท็อปเลย
กระจังหน้า
เห็นไหม
ถ้าเปิดมาปุ๊บเจอความรัก
จะมีเป็นลายเส้นที่เป็นโครเมียมนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นออกด้านนิดนึง แต่ว่าเป็นสีเทาที่
ค่ะงั้นปิดตาต่อไป
ยังคงมีความเงาเป็นเปีย
นะฮะก็อย่างที่เตือนนะครับว่า
ไม่น่าแดงค่ะไม่น่าแดง
โนแบ็ก นะคะ
แต่ไม่แน่นะครับนะฮะ
อ่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ
กล้องหน้าคู่นะครับแน่นอนว่าสองตาย่อมดีกว่าตาเดียว
ไฟตัดหมอกของเราอยู่ด้านล่างนะคะ
ถูกต้อง
ถูกไหม
แต่ถ้าหัวใจอยู่ใจเดียวดีกว่านะคะ
อันนี้คือไฟตัดหมอกเนาะ โอเค
ค่ะต่อค่ะ มีห้องมาด้วยเหรอคะขอค่ะแสดงว่า
เดี๋ยว ไปดูรอบคันก่อน
จุ่มกำลังคิดว่าที่ทำ
แล้วเดี๋ยวต้อมจะพาไปดูข้างใน
ที่เราอยู่หรือเปล่า
กระจกมองข้างนะคะ
ไม่มี สาระไม่มี
กระจกมองข้างด้านล่างจะเป็นสีดำ
สรุป
ตรงนี้จะเป็นสีขาวมุกสีตามตัวรถเนาะ
สาระสำคัญของที่เราพูดมากล้องหน้าคู่ก็คือ
ด้านนี้จะเป็นไฟเลี้ยวเมื่อเปิดไฟเลี้ยวนะคะ จะมี
ความสนใจ
ไฟเลี้ยว ด้านนี้
ไม่ใช่นะคะก็คือกล้องหน้าคู่นะคะย่อมดีกว่านะคะ
ขึ้นมาเส้นเป็นลายเส้นขึ้นมานะคะ กระพริบขึ้นมา
รถนะคะที่มีกล้องนะคะหัวจับแค่
อ่ะ โอเค เจ้า Elegance ของเรานะคะ
ตัวเดียว
นะครับนอกจากนี้เนี่ย
เป็น push start แล้วเนาะ เป็น push start แล้ว
ระบบของเรานะครับยังทำงานร่วมกับ
อันนี้
เซ็นเซอร์อีกจากตัวรอบคัน
ไฟท้ายโอเค อันนี้ไฟท้ายเนาะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Mu X นะคะ อยู่ ซ้ายขวา
โอเค
ไฟท้ายเนาะ
เราบอกว่าสิ่งที่เราจัดมาทุกท่านนะฮะจัดเต็มจริงๆนะครับแต่ว่า
และเจ้า Elegance นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับฝาท้ายประตูไฟฟ้านะคะ
ราคาเนี่ย ไม่เต็มอย่างที่
เรียกได้ว่าออปชันนี่จัดเต็มครบนะคะ
เราจัดให้เลยนะฮะ บอกว่าราคาเราคุ้มค่าสุด
เอาล่ะ เดี๋ยวต้อมจะพาไปดูข้างในเนาะว่าภายในเจ้า Elegance ของเราเป็นแบบไหน
โอ้โห
ว้า
มีเซ็นเซอร์8 จุด
โอเค
แล้วก็มีอะไรอีก2จุดนะ
เรดาร์สองจุดด้านหลังนะครับ
เดี๋ยว ขออนุญาตดู
เรดาร์ด้านหลังอีก2จุด
ใช่นะครับ มันก็ทำให้ก่อเกิด
นี่นะคะเดี๋ยวต้อมพาไปดูด้านในเนาะว่าประมาณไหน
คำย่ออีก คำย่ออีกคือ BSM
โอเค อ่ะ ด้านข้างแผงประตู ข้างของเรานะคะ
Blind Spot Monitoring
โอ้โห Excel นี่สุดสุดสุด
ลายจะเป็นลายเส้นเนาะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
สุดจริง
สีดำ
คือหมายความว่าตัวเรดาร์ 2ตัว
แล้วก็แผงประตูข้างนะคะจะเป็นสีน้ำตาล
ใช่และเซนเซอร์
อีก
นะ
อีก 8
8
คะเข้ากับ
จุด
จุด
คอนโซลด้านในแล้วก็
มันก็จะทำให้เกิดตัวนี้ขึ้นมาด้วย
เข้ากับเบาะนะคะเจ้าเบาะหนังของเรานะคะ
การทำงานของระหว่างเรดาร์กับเซนเซอร์เนี่ยมันทำให้เกิด blind spot
เดี๋ยว ขออนุญาต ดูฟังก์ชันแผงประตูข้าง
Blind spot นั่นเองถูกต้อง
monitoring
นิดนึง ไม่
ใช่
โอ้ยวันนี้นี่เรียกได้ว่าพี่ PSC มาเนี่ยได้ไอเดียนะคะกลับไปพูด
ว่าจะเป็น ปรับกระจกต่างๆนะคะเซ็นทรัลล็อกเอากระจกขึ้นลงนะคะ แล้วก็ระบบพับกระจกไฟฟ้านะคะ
กับลูกค้าอย่างง่ายๆเนาะ ง่ายๆเลยเรดาร์ 2 จุดกับเซนเซอร์ 8 จุด
อันนี้คือแผงประตูข้างควบคุม
ได้
รวมกันปุ๊บทำให้เกิด
แผงประตูข้างนะคะ
blind spot
Blind
โอเค
monitoring มันทำงานช่วยกัน
มาในส่วนของ multifunction ที่พวงมาลัยเนาะ
มันก็คือว่าไอตัว
เรียกได้ว่าของเรามี cruise control จัดเต็มนะคะ
blind spot เนี่ยมันเกิดจากเรดาร์สองจุดด้านหลังนะครับ ที่จะ
ค่ะ
ส่งสัญญาณ
multifunction ที่พวงมาลัย
detect เจอรถข้างหลังที่จะส่งสัญญาณที่ไปที่กระจกมองข้าง
มี cruise control ให้นะคะ
ค่ะ
เพื่อเตือนว่ามีรถด้านขวามือนะ
อ๋
อันนี้เป็น
มีรถด้านซ้ายมือ
อ
ม่านวัดนะคะ
ด้านหลังนะ
มันเฉพาะเรดาร์2จุดไหมคะ
ใช่สองจุดที่ทำการตรงนี้
อ๋อก็คือแค่เรดาร์2 จุดแต่ว่าไอเซนเซอร์8จุดเนี่ยมันจะช่วย
ทุกอย่างจะ คงความเป็นพรีเมียมแล้วก็
จะทำให้ มีอีกคำหนึ่ง
ลงตัวพอสมควรนะคะเนื่องด้วย
เซนเซอร์ 8จุดนี่
ทำให้เกิด
ทำให้เกิด
ความละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะ เป็นแอร์ต่างๆ
Parking Aid System
แล้วก็
Parking Aid System นะคะ
Extend นี่แม่งสุดยอด
คอนโซลต่างๆนะคะจะ
ก็คือมันจะช่วยเราในเรื่องของด้านการจอดรถ
built in ไปด้วย
ถูกต้อง
ในที่แคบด้วย โดย
ใช่
ลวดลายที่
เฉพาะปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในกรุงเทพ
เป็นสีน้ำตาลนะคะ ให้เข้า
ทำไมฮะ
ที่จอดเนี่ย
กับเบาะเนาะ
ยิ่งว่ายากมากเลยนะเนี่ย
แอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะซ้ายขวาสามารถแยกอุณหภูมิได้นะคะ
ใช่นะครับ ยังไม่จบนะไอตัวเรดาร์ 2จุดเนี่ยยังมีตัวที่จะช่วยได้คือ RCPA
กรองฝุ่น
หมายถึงว่า
PM 2.5 ของเราได้นะคะ แล้ว
ตัวเรดาร์
เรดาร์2 จุด
ก็หน้าจอ
2จุดทำให้เกิด blind spot แล้วก็ทำให้เกิด RCPA
ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ รองรับกับ
ถูกต้องนะครับ
ด้วย
ระบบ ช่วยเตือนขณะถอยรถยนต์
Apple CarPlay และ Android นะคะ
ก็ง่ายๆเลยก็เรดาร์ 2จุดมันอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวต้อมให้ดูรอบๆก่อนนะคะ
ใช่
อ่ะ มันก็ต้องช่วยในเรื่องของการ
อันนี้คือเบาะ
การถอย
ถอย
เนาะเบาะของ
ถูก
ถูก
เราเป็นเบาะ
ต้องถูก
ไหมรวมถึงเวลามีรถมา
Coolmax นะคะ เบาะ Coolmax จะช่วยในเรื่องนะคะ
มาด้านไหนคะ มาด้านหลัง
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยในเรื่องของ
ลดอุณหภูมิเมื่อรถจอดตากแดดนะคะก็คือจะช่วยให้
blind spot monitoring ก็คือคล้ายๆกับกระจกมองข้าง มันก็ต้องเอาไว้มองรถด้านหลังถูกไหมคะ
เบาะเนี่ย ไม่ร้อน
อ่า
เพราะฉะนั้นเรดาร์ 2จุดนี้เนี่ยแหละจะช่วยในเรื่อง RCPA กับ
นะคะก็คือจะระบายความร้อนนั่นเองนะคะ
blind spot monitoring
เดี๋ยว
โอ้โห
ง่ายๆค่ะพี่
ให้ดูพื้นที่ใช้สอยนะคะ นี่เป็น
เข้าใจเลยใช่ไหม
พรุ่งนี้ถามใหม่
พื้นที่วางแก้วน้ำค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ
และอีก
ตรงแผงประตูข้างก็มีนะคะ
ระบบหนึ่งนะฮะที่เป็นการทำงานร่วมกันทั้งตัวก็คือระบบ
ที่สำคัญนะคะต้อมเป็นเอกลักษณ์ที่ต้อมชอบมากๆเลยเนาะ
เบรกอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุ MCB
คอนโซลต้อมรู้สึกว่าคอนโซลของเราดูหรูนะคะ
Multi Collision Brake
ดูหรูคอนโซลกลางนะคะ
งงงงงง
จะมีระบบ
งงเลย
เป็น
งงเลย
เบร
อะไรมันช่วยทำให้เกิดอันนี้ก่อน
กมือไฟฟ้านะคะ auto hold นะคะ
MCB เนี่ย
อันนี้ก่อนอื่นต้องคงต้องเป็น
ที่ช่วยเมื่อเรา จอดรถติดไฟแดงเนาะ
น่าจะเป็น ต้องถาม PPO นะ
เดี๋ยวระบบฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเดี๋ยวต้องมาอธิบายอีกทีในเรื่องของระบบเบรกเนาะอันนี้คือเกียร์
เดี๋ยวให้พี่ PPO นะคะมาอธิบายเพิ่มเติม
ระบบ safety ความปลอดภัยต่างๆนะคะ มาครบเลยนะคะ อันนี้มีครบ แต่ต้อมจะพาไปดูตอนที่2เนาะ
อ๋อ ตัวนี้ครับมันเกิดจากการที่ว่าเซนเซอร์แอร์แบ็กครับ
โอเคอันนี้เป็นเบาะตอนที่2นะ เบาะตอนที่2ของเรานะคะก็สามารถปรับเอนได้เนาะ
เอ็ม เมื่อ ถ้ามันมีแอร์แบ็กเปิดขึ้นมา
ถ้า
ก็คือสามารถเอนได้
มีการชนปุ้มแอร์แบ็กทำงาน
ค่ะ
ปรับเอนได้ก็
ตุ้ม
แต่มันก็ช่วย save เราแล้วนะ
คือเรียกได้ว่านั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้ว
ไม่ใช่แอร์แบ็กทำงานเสร็จปุ๊บปกติแล้วเนี่ยถ้า
เบาะนะคะมีการ
ไม่มีระบบเนี่ยรถอาจจะกระเด้ง
ปรับให้ดูใหญ่รองรับกับ body ผู้โดยสารนะคะ
กระดอนไหลต่อไป ชนแล้วอุบัติเหตุต่อเนื่อง
ให้ใหญ่มากยิ่งขึ้น และเจ้าจะมีปลั๊กไฟบ้านนะคะที่เป็น fast charge
เรียกว่า save ลูกค้าแล้ว save ลูกค้าอีก
ใช่นะฮะ
พร้อม
ต้องบอกว่า
ก็คือ
USB fast charge นะ
อย่างนั้น
เละแล้วจะได้ไม่เละซ้ำ
คะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอฮะไม่ใช่นะฮะ
save แล้วจะได้ save เข้าไปอีก
เดี๋ยวจะพาไปดูตอนท้ายนะคะเบ
โอเค
เพราะว่า
าะตอนที่3 นะคะของเรานะคะ
มันเป็นจุดที่เอาไว้แบบเฉพาะรถที่เราออกแบบมาเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเรา
อันนี้ เราสามารถปรับพับเบาะราบได้นะคะ ตอนที่2ตอนที่3นะคะแล้วก็ด้านหลังจะยังคงมี
เกิดจากแอร์แบ็กมาแล้วหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น
กล่องนะคะ เป็นกล่องเล็กๆนะคะ
เรียกได้ว่าละเอียดมากๆเลยนะคะกับการที่จะป้องกันลูกค้าไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
สามารถใส่รองเท้าได้หลายคู่พอสมควรนะคะหรือว่าใส่ของอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เบาะนี่วิธีก็คือเวลาเราดึงขึ้นก็คือสามารถดึงขึ้นแบบนี้ได้เลยเนาะ
ปัจจุบันนี้เราคำนึงไปมากกว่านั้นก็คือเมื่อเกิดแอร์แบ็กแล้วแสดงว่ารถคุณเกิดอุบัติเหตุหนัก
โอเค เราปรับมาค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้ารุ่น Elegance
ถูกต้อง โอ้โหอะไรมันจะสุดยอดขนาดนั้น
และนี่นะคะก็คือเจ้า Elegance ของเรานั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ สามารถสอบถามต้อมเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าเรื่องระบบเบรกเรื่องฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ safety ต่างๆนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้แล้วนะคะ จองก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวต้อมจะพาไปดูรุ่นไหนอีกนะคะ
มีไว้
รอติดตามกันให้ดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ